สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน VIP เช้าบ่ายนะคะ ตัวเด่นก็คือ 5 กับ 9 ตัวรองก็คือ 7 กับ 0 เนาะ ก็ 50 51 53 57 59 90 93 95 97 98 70 72 75 77 79 0 ก็ 0 0 0 1 0 4 0 5 0 7 0 9 3 ตัวก็ 597 790 193 395 579 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ หรือจะจับเอาหัวมันซื้อเอาเด้อ597 970 570 เนาะ795 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับหันเอาเด้อ5995 5005 5775 แค่นี้เอง ต่อไปเป็น VIP บ่าย ตัวเด่นก็คือ 5 กับ 9 ตัวรองก็คือ 8 กับ 6 เนาะ 50 52 53 58 59 91 92 94 95 98 80 82 83 85 89 6 ก็ 62 64 65 68 589 568 986 283 623 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ ถ้าไม่งั้นก็จะรูดก็คือนี่58 598นี่หรือจะจับ 3 ตัว 598 ไปซื้อ หรือก็ 5995 5885 8998 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นมามันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เพื่อนๆทุกคน ก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นเขาดูนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีทุกคน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนนะคะ